การเรียนการทำคลิปวิดีโอ วันนี้ผมอยู่ที่ภูรัญญารีสอร์ทนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในและจะไปแนะนำคุณผู้ชมว่า มี ที่พักอย่างไร มีที่จัดเลี้ยงอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญตามผมเข้ามาครับ เราจะไปดูห้องจัดเลี้ยงของที่นี่นะครับ ว่าห้องจัดเลี้ยงที่นี่เป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ ห้องจัดเลี้ยงที่นี่เป็นห้องใหญ่ ห้องใหญ่ทางด้านหน้านี้นะครับ ชื่อห้องฉัตรมงคลครับ ขนาดไซส์ใหญ่ โฟเย่ด้านหน้ากว้างขวางเหมาะสำหรับเบรกฮะ เรามาดูในห้องกันครับ โอ้ จัดงานแต่งงานได้ จัดงานเลี้ยงได้ จัดงานเกษียณอายุได้ จัดงานประชุมได้ จัดได้ทุกงานครับ มีเวทีพร้อม ไซส์ใหญ่ประมาณ 300-500 คนครับ 300 นี่เป็น round table นะฮะ 500 คนนี่ก็จะเป็น theater แบบนี้ครับ
พระตรีศักตินะคะ คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ของสตรีทั้ง3นะคะ องค์กลางก็คือพระแม่อุมาเทวีนะคะ ให้คุณทางด้านความสำเร็จทุกประการความดีทุกประการเนี่ยก็ขอได้จากพระแม่อุมาเทวีนะคะ ส่วนทางขวาของพระแม่อุมาเทวีนะคะ ก็คือพระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีเนี่ยจะให้คุณทางด้าน เงินทองแล้วก็ความสำเร็จ นะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะพระแม่สุรสวดีจะเด่นทางด้านศิลปะวิทยาการนะคะ ความบันเทิง ค่ะ ก็อย่างถ้าอย่างเวลามี เขาแจกรางวัลพระสุรสวดีก็คือพระองค์นี้แหละ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็การบูชานะคะ ด้วยความที่ก่อนบูชา พระ เทพผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็ต้องบูชา พระพิฆเนศก่อนนะคะ พระพิฆเนศท่านได้รับพรมาจากเทพ
พระพิฆเนศคือเทพ แห่งความสำเร็จ
ใช่ พระพิฆเนศเนี่ยสามารถขอได้แทบจะทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะคืออยากได้ความราบรื่นความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ก็บอกท่านได้ พระพิฆเนศทั้งหมดจะมีปางใหญ่ ๆ อยู่ 32 ปาง ปางที่เราอัญเชิญมาเนี่ยจะเป็นปางที่เขาเรียกว่าอะไรสูงสุดแล้ว แต่อันนี้ต้องขออนุญาตว่าจำชื่อจริง ๆ ไม่ได้ว่าจริงๆเรียกว่าปางอะไรนะคะ ก็เริ่มถ้าเริ่มไหว้ที่เนี่ยก็ไหว้ทาง
พระ
พระพิฆเนศก่อนแล้วก็มาไหว้พระตรีศักติ
พิฆเนศก่อนแล้วค่อยมาไหว้
แล้วก็ไหว้ศาลประจำที่นี่ก็คือเป็นเทพผู้ดูแลที่นี่ แล้วก็ตาเจ้าที่ยายเจ้าที่ค่ะ การไหว้ที่นี่นะคะก็
ครับคุณผู้ชมครับก็ได้มาชมนะฮะในรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว ก็ท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่ภูรัญญารีสอร์ทนะครับ แล้วก็ ท่านนายกสมาคมนะครับมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีงานดีๆนี้ให้กับมัคคุเทศก์ทุกคนนะครับไว้พบกันคราวหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ